ไปดูอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่จังหวัดสุรินทร์ครับอาชีพนี้เน้นการเลี้ยงและทอดครับสร้างรายได้ต่อเดือนถึงหลักหมื่นบาทครับนั่นก็คืออาชีพขายตั๊กแตนทอดนะครับร้านตั๊กแตนทอดร้านนี้มีทั้งตั๊กแตนทอดและตั๊กแตนตัวเป็นๆนะครับที่อยู่ในถุงตาข่ายใครจะซื้อแบบทอดก็ได้เพราะเขาทอดขายไปแบบใหม่ๆครับหรือจะซื้อตัวเป็นๆก็ได้นะครับร้านอยู่ริมถนนโชคชัยเดชอุดมหน้าปั๊มน้ำมันปตท.อำเภอปราสาทมีลูกค้าแวะซื้อตลอดทั้งวันครับคุณสุจินทองสุขพ่อค้าตั๊กแตนทอดเนี่ย เคยทำอาชีพมาแล้วหลายอาชีพเลยนะครับก่อนหน้านี้เคยเลี้ยงวัวต่อมาก็มีผู้แนะนำมาเลี้ยงตั๊กแตนขายจึงศึกษาหาข้อมูลวิธีการเลี้ยงเริ่มจากซื้อไข่ตั๊กแตนมาเลี้ยงเนี่ยขีดละ 1,000 บาทจนปัจจุบันมีโรงเรือนเลี้ยงตั๊กแตนที่บ้าน 5-6 โรงเรือนนะครับส่วนที่ไปขายริมถนนก็เพื่อเพิ่มช่องทางในการขายเพราะลูกค้าบางคนต้องการนำตั๊กแตนไปทอดเองหรือบางคนก็ต้องการนำไปเลี้ยงต่อ เป็นตัวเนี่ยเขาขายถุงละ100 บาทนะครับคุณผู้ชมส่วนใครจะกินแบบทอดก็ถุงละ50 บาทครับ
ตอนเริ่มเลี้ยงมาได้ประมาณเกือบจะถึงปีแล้วครับผม
อ๋อมีฟาร์มเป็นของตัวเองที่บ้านด้วยใช่ไหมครับ
ครับเกือบจะถึงปีแล้ว ใช่ครับผมที่บ้านก็จะเป็นสุจินฟาร์มครับเปิดฟาร์มใหญ่ครับผมโรงเรือนก็ประมาณ5-6โรงเรือนครับ
อืม ครับผม
โรงเรือนก็2 เมตรคูณ3 เมตรอย่างนี้ครับผม
อืม
แล้วทีนี้ก็เลี้ยง แล้วก็ เกิดผูกพันเกิดรักนะครับผมก็อาชีพวันนี้ก็ถือว่ารายได้ก็ดีอยู่ครับผมใหม่ๆเรามาขายก็ลูกค้ายังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับเราก็ อาศัยว่าขายอยู่จุดนี้นานๆแล้วลูกค้าก็เริ่มรู้ก็
อืม
รายได้ต่อเดือนก็โอเคอยู่ครับผม
ครับผม
วันหนึ่งก็ขายได้หลัก 2,000 3,000 อยู่ครับ หากบวกลบคูณหารก็น่าจะเหลืออยู่500-600ครับกำไร
ครับผม
ก็ถือว่าโอเคครับตอบโจทย์อยู่เกษตรกรเราเลี้ยงตัวนี้ก็โอเคเลยครับผม
อืม
ร้านตั๊กแตนทอดสุจินฟาร์มเปิดขายทุกวันนะครับคุณผู้ชมริมถนนโชคชัยเดชอุดมหน้าปั๊มน้ำมันปตท.อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้หลักหมื่นให้กับครอบครัวคุณสุจินครับ